สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซากุระนิว ซึ่งในตอนนี้มีข่าวด่วนเข้ามาค่ะ โดยข่าวด่วนนี้มาจากจังหวัดระนองระยองยะลานะคะ ซึ่งที่นั่นมียักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็ก ซึ่งยักษ์เล็กไปขโมยกินข้าวของยักษ์ใหญ่ ที่เขาชอบกินมากคือผัดฟัก หรือเรียกกันว่าเช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายนะคะ ก็เลยไปเรียกทหารบกถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ซึ่งตึกก็เป็นของอาเฮียหลีอาหลีเฮีย และแกก็เป็นเจ้าของยายมอยขายหมี ยายมีขายหอย หมียายมอยแย่หอยยายมี หอยยายมีกัดหมียายมอย บอกได้คำเดียวว่าชาวสวนกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวนั้นไม่ชอบปลายหวีห่าง หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา ทำให้เดือดร้อนกันไปทั่วจังหวัดระนองระยองยะลากันเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้ก็ยังมีข่าวทะเลาะวิวาทเข้ามาจากสวนสาธารณะในเมืองซากุระด้วยค่ะ ไปดูเหตุการณ์จำลองกันนะคะ พี่ครับกำลังหาอะไรอยู่หรอมืดๆค่ำๆให้ผมช่วยไหม
อ๋อดีดีพอดีว่าพี่ทำกุญแจหายน่ะไอ้หนุ่ม
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ พี่ทำหายตรงนี้แน่หรอ
เปล่าหรอกไอ้หนุ่มพี่น่ะทำหล่นตรงนู้นแน่
อ้าวพี่ทำหล่นตรงนู้น แล้วทำไมมาหาตรงนี้
เอ็งเห็นตรงนู้นไหมว่ามันมืดส่วนตรงนี้มันสว่างใช่ไหม
ใช่
เออก็นั่นแหละพี่ก็เลยหาตรงนี้ไงใครจะโง่ไปหาตรงมืดๆ
อ๋อเหรอพี่ พี่รู้ไหมกบอะไรอายุสั้น
กบอะไรล่ะไอ้หนุ่ม
ก็กบจนโดนตวน กวนจนโดนตบนะสิ แหมรู้สึกว่าเมืองซากุระของเราเนี่ยจะบันเทิงทุกวันเลยนะคะ สนับสนุนข่าวโดยสายการบินนกแสกแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่าย แต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพัง คลิปสั้นๆอีกแล้วค่ะ อาจจะมาดึกสักหน่อยนะคะ วันนี้ธุระเยอะมากๆเลย ใครที่เพิ่งเจอช่องนี้และอยากเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน Lovely Sakura ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ